ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่ทางคุณลุงต้องการที่จะขายนะครับ เป็นที่โคกปลูกมันอยู่นะครับ แล้วก็มีสระน้ำอยู่กลางนะครับ อยู่ ตรงนี้นะครับเขาเรียกบ้านใหม่สระบุรีนะครับ หมู่ 9 ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี อันนี้เป็นสภาพทางเข้ามานะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยนะครับ อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านนะครับ นี่เลยนะครับ มีไฟฟ้าหน้าแปลงเรียบร้อย นี่นะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ตรงข้ามกันกับแปลงที่จะขายเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ ก็หลักเขตนะครับ หลักเขตตั้งแต่นี่เลยนะครับ เสาธงตรงนี้นะครับ ที่ทางคุณลุงแกต้องการจะขายนะครับ เสาธงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีหลักหมุดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยาวเข้าไปด้านหลังนะครับ ยาวเข้าไปเนี่ยนะครับ ตามทิวทางเนี่ยนะครับ ยาวเข้าไป 250 เมตรนะครับ ไปถึงแปลงยูคาเล็กๆ ด้านหลังนู้นเลยนะครับ ยาวที่ 250 เมตร หน้ากว้างตามถนนเนี่ยนะครับ ตามถนนสาธารณะไปนะครับ ตามไฟฟ้าน้ำประปาไปเนี่ยนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 97 เมตรนะครับ 97 เมตร ด้านทางนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ เป็นด้านทิศเหนือ แล้วด้านที่บัตรถ่ายตอนนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับภายในแปลงนะครับ ก็จะปลูกยูคาไว้เนี่ยนะครับ ปลูกยูคาไว้ แล้วก็มีทางสองฝั่งเลยนะครับ ด้านฝั่งทิศตะวันตกก็มีทางนะครับ แต่ว่าทางคุณลุงนะครับ แกร้อนเงินนะครับ แกต้องการใช้เงินนะครับ แกก็เลยต้องการที่จะขายนะครับ สัก 14 ไร่ 2 งานนะครับ ที่คุณลุงแจ้งไว้ 14 ไร่ 2 งานนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่บัตรถ่ายตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นที่เนินนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีนาอยู่นิดนึงนะครับ แล้วด้านท้ายแปลงก็จะเป็นที่โคกปลูกมันอยู่นะครับ ยาวไปติดสวนยางนู้นเลยนะครับ ยาวไปติดสวนยางฝั่งด้านนู้นนะครับ นี่นะครับ ฝนก็ตกนะครับ บัตรก็รีวิวแข่งกับฝนเลยนะครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ขึ้นตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ภายในแปลงตรงนี้จะมีบ่อน้ำอยู่ลูกนึงนะครับ มีบ่อน้ำอยู่ลูกนึง เดี๋ยวบัตรต้องรีบถ่ายนะครับ เพราะว่าจะใช้เวลานานนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ รูปแปลงนะครับที่ทางคุณลุงแจ้งมานะครับจำลองรูปแปลงขึ้นมานะครับ รูปแปลงจะเป็นนี่เลยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ตรงนี้ราคาอยู่ที่ทางคุณลุงตั้งไว้นะครับไร่ละ 155,000 บาทนะครับมีไฟฟ้าน้ำประปามีอยู่ในชุมชนเลยนะครับเนื้อที่14ไร่ นะครับ14ไร่2งานนะครับ ห่างถนนคอนกรีตอยู่สัก850 เมตรนะครับแล้วก็ห่างถนนลาดยางถนนหลวง นะครับถนนหลวงอยู่ที่1กิโลอีก200 เมตร นะครับฝนก็ตกแรงด้วยนะครับตอนนี้ ห่างถนนลาดยางอยู่ที่1กิโลอีก200 เมตรนะครับ ห่างถนนสุวรรณสอนนะครับ33ถนนสุวรรณสอนอยู่ที่12กิโลนะครับแล้วก็ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ที่170กิโลเท่านั้น นะครับอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลย นะครับคุณท่านใดที่มองหาที่ปลูกบ้านอยู่อาศัย นะครับก็แวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ หน้ากว้างนะครับตั้งแต่ที่บัตรถ่ายตรงนี้นะครับที่มุมเสาแดงๆตรงนี้เลยนะครับ ที่บัตรจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวตามถนน นี้ไปนะครับ นี่นะครับบรรยากาศน่าอยู่นะครับเนี่ย มีมะพร้าวนะครับบ้านข้างเคียง ก็ใจดีนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัย นี่นะครับก็จะยาวตามถนน นะครับยาวไปอยู่ที่97เมตรนะครับ หน้ากว้างตามถนน ไฟฟ้าตรงนี้อยู่ที่97เมตร นี่นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ นี่นะครับแปลงที่อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ14ไร่2งานนะครับที่ทางคุณลุงต้องการที่จะขายนะครับ ราคาไร่ละ 155,000 บาทราคานี้ยังต่อรอง ลดหย่อนได้นิดหน่อยนะครับราคานี้รวมโอนทั้งหมด นะครับ นี่นะครับตรงข้ามก็จะมีบ้านหลายหลังเลยนะครับ ที่ทาง เพื่อนบ้านนะครับก็ใจดีทุกคนนะครับได้ เนี่ยนะครับ ยาวมานี่นะครับหน้ากว้าง97เมตรนะครับก็มาถึง ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับที่บัตรจอดรถ นู้นนะครับ นู่นนะครับเลยโค้งเลยกำแพงขาวไปอีกไกลเลยนะครับ97เมตรแล้วก็มาถึงตรงนี้ นะครับมาถึงทางตรงนี้นะครับ ก็คือแปลงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นที่มองเห็นขาวๆนะครับจะเป็นที่เนินนะครับที่เนินทั้งหมดเลย ก็จะมีตรงกลางเนี่ยจะเป็น ที่นานิดนึงนะครับแต่ ปัจจุบันตอนนี้ทางคุณลุงเจ้าของนะครับคุณพี่เจ้าของ ก็ได้ปลูกยูคาไว้ นะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับ ไปจนติดสวนยางนะครับ ติดสวนยางนู้นเลยนะครับ ก็คือ ไปชนสวนยางนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเนินนะครับ เป็นเนินแล้วก็ แปลงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้ นี่นะครับ คือแปลงยูคาแปลงนี้เลยนะครับ บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตก นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ ก็จะครึ้มๆหน่อย นะครับ ช่วงกลางตรงนี้นะครับ จะเป็นแอ่งนิดนึงนะครับ เราสามารถขุด บ่อนะครับ ด้านหลังแล้วก็เอาดินมาปรับถมตกแต่งเนี่ยก็จะได้ที่สวยๆเลยนะครับ14 ไร่2 งานนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ นะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ อยู่ที่170 กิโลนะครับ170 กม.นะครับ ถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางอยู่ที่157 กม.เท่านั้นนะครับ ถ้าหาดบางแสนชลบุรี นะครับ หาดบางแสนชลบุรีระยะทาง อยู่ที่166 กิโลนะครับ เปรียบเทียบจากวัดพระพุทธโสธรนะครับ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ระยะทาง114 กิโลเท่านั้นนะครับ ตรงเนี้ยระหว่างกลางตรงเนี้ยจะเป็นที่ต่ำนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะทำนาได้นะครับ แต่ทางคุณ พี่เจ้าของนะครับ แก ไม่มีเวลานะครับ แกก็เลยปลูกยูคาใส่ไว้นะครับ ด้านหลังตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นที่โล่งๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นที่โล่งๆโฉนดของเรานะครับ แบ่งแล้วก็จะตรงเลยนะครับ ตรงไปชนสวนยาง ด้านหลังตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ จะค่อนข้างสี่เหลี่ยมตามที่บัตรจำลองรูปแปลงขึ้นมานี่เลยนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับ ก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เบอร์ 098 007 5266 นะครับ 098 007 5266 บัตรก็ยินดีจะส่งโฉนดนะครับ ส่งให้ทางไลน์นะครับ ตำแหน่งที่ดินนะครับ นี่นะครับ ทางเส้นนี้ก็สามารถที่จะไปออก อีกที่หนึ่งได้นะครับ ก็ไปออกได้นะครับ ไฟฟ้าก็ยังไปนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ บรรยากาศน่าอยู่เลยนะครับ ขึ้นตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ11 ไร่14 ไร่2 งานนะครับ ตรงนี้ ราคาไร่ละ 155,000 บาทนะครับ ราคานี้รวมโอนทั้งหมด ส่วนจะต่อรองก็มาคุยกับตัว คุณพี่เจ้าของนะครับ หรือคุณลุงเจ้าของได้โดยตรง นะครับ บรรยากาศน่าอยู่จริงๆนะครับโซนนี้ นะครับ ที่ดินเราก็ปรับถมตกแต่งได้ราคาไร่ละแสนกว่าๆเนี่ยแสนต้นๆเนี่ยนะครับ ก็หายากแล้วนะครับ ขึ้นตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ น้ำประปาก็มีเรียบร้อย นี่เลยนะครับ น้ำประปาอยู่ฝั่งด้าน ฝั่งด้านนี้นะครับถ้าเราหันหน้าขึ้นไปทางทิศตะวันออกจะอยู่ด้านซ้ายมือ ไฟฟ้าจะอยู่ด้านฝั่งของเรานะครับ คุณท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักไลน์เข้ามานะครับหรือโทรเข้ามานะครับ0980075266นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน นะครับประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ก็คุณท่านใดที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับวันนี้ฝนตกแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าแปลงหน้านะครับสำหรับแปลงนี้ก็ฝากคุณไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ